350เนาะปู่
ครับผม
อ้าถูก
แล้วกลับ
โอ้
ตรงท้ายคู่กับว่าไอ้28กับ30เพิ่นมาย้ำนะ
ครับผม
โอ้
เอาพี่น้องแตกอีกแล้วเด้อพี่น้องเนาะแตกสามตัวด้วย
สามตัวแตกจริง
สามตัวเด้อเพราะว่าปูไห่มา เนาะ035
ๆที่ว่าคือกันกับทะเบียนรถมื้อเนาะ มือฝนตก
035ไปได้ก็ปู035ได้มาแบบไหนก็
เจ้าฝันมาโทษสักเสียก็ต้องหวนเลยนี่
โอ้
ที่แรกต้องหวนมาหาเรื่องที่
ครับผม
ไปออกคลิปนั่นนี่ก็เลยว่า
อืม
แรกมันเลยมานอนก็เลยฝันยังโตเลยว่า ฝันว่าโทรศัพท์เสียเนี่ยเลยมาเอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
ครับผม
บ่เขามาจริงวันนี้บ่เขามาบอก
อยู่ไก่อยู่แม่ปู
โอ้ ออกมาข้างนอกเลยนะ
อยู่ไก่อยู่ครับอยู่คนละฝากได้
ฟังได้บัดมือ
100 กว่าโลปู
โอ้ถ้าพูดกับเราหลายปี
ของปูเลยนะเขาสามตัวแตก
บ่ กับมาแตะเศร้าพูดนะครับผมมาได้กลับอยู่
มาแตะมือ อ่า
ผู้ของผู้ฝันเป้าดอนนี่แหละที่สามตัวแตกที่
เอาปูให้ไว้กับ035เด้ปู
อ่า
เนี่ย
เออสามตัว
ตามหันเราก็จับเอา530มันก็เต็มๆได้หรอ
ว้ายพูดแล้วเนาะเอาแตกสามตัวสองงวดแล้วพี่น้อง
เดี๋ยว มันมาย้ำอีก28กับ30แล้วมันนั่นแต่ว่าขีดเส้น้แดงเลย
โอ อื
มาย้ำสองตัวอีกนะ
ม ครับผม
ย้ำตรงๆเลยบัดนี้มาย้ำตรงๆเลย30เต็มๆเลยมันเลย
ป๊าดตัวพี่น้องเอ้ย
มันมาย้ำอีกย้ำ28กับ30แล้วมันนั่นก็ห่วย เอา ห่วยมันสิบ่มา28 29 30ตัวนี่
<laughs>
เน้นสองคู่28กับ30มาไหนแต่ว่า29นี่เป็นตัวกลางคือเป็นตัวกันเลยคือว่ามันเลี่ยงกันนะ
ครับผม
เพิ่นให้สองตัวเพิ่นให้28กับ30แล้วมันนั่นก็30กับ28ขีดเป็นแดงเลยนะ
อืม
เป็นตัวเลยอันนี้บอกเป็นตัวเลยก็ได้ค่ายังไม่บันเลย
โอ้เป็นตัวได้ติปู
ตัวเลยบอกว่าคือเขาพรรษานี่จะ จักน้อยนี่
ค่ะ
บอกจอดเพื่อวัดมาใส่รถมาสั่น
โอ้เดี๋ยวนี้ก็สองงวดซ้อนได้ปูสามตัวนี่สองงวดซ้อนเลยได้ปู
เออ
สองหัวสองหัวแล้ว
สองงวดซ้อนเลยแตกสามตัวนี่
ว่างานกันสามตัวเรากันมันอายุอีพอกัน650แล้ว
ครับผม โอ้ ป้าโทป้าโทพี่น้องเอ้ยจะถิ่มจะไล่เด้อพี่น้องเอ้ย
อ่า
เนาะใครที่รอแนวทางปู่วัดป่าอุดรครับผมสามงวด เนาะสามตัวแตก
สามตัวแตกอีกแล้ว
สองงวดซ้อนแล้วเนาะปูเนาะ
แม่นแม่นถ้าต่อมาก็มาจะ30นั่นเนี่ยก็30แล้วก็มา ไปบางหนึ่งอันอีกแล้วก็มานี่อีกนี่
อ่าอ่าอ่า
กันเลย
โอ้
สามงวดซ้อนแล้ว
ครับผมครับผม โอ้เมื่อเช้านี่ให้30ตรงๆเลยติปู่
มือบอกวันทุกคนมาเศร้านี่อยู่
โอ้
ไอ้คนนั่นอีก
โอ้ครับผมโอ้ทางช่องบ่อยเดินทางไป
แต่ว่าตอน แอดมินบ่ได้เข้ามานะเพราะว่า
ครับผม
มีแอดมินต้องเรื่องกับเขามาอยู่กูกับลุงไห้เห็นอยู่
ครับผมครับผม
มันเข้ามาก็เลยว่านี่แหละจัดออกสองตัวมันก็รออยู่ได้ว่าเขาว่ามันสุดท้ายก็บ่เห็นได้แต่เขามัน
อืม
ได้เขายังฝันดีแล้วเลยหรอก
โอ้โอ้ยอยู่ดีก็มีสามตัวตรงๆก็จะเอาไปได้ละปู่เอ้ย
เอออยู่นี่ก็แตกแตกแตก
<laughs> ว่าเลขปู่
ให้หน่วยน่ะ
เลขปู่
ยังมากูซื้อเอาบ่ได้ได้บอกแค่ที่มันซื้อเอาได้นี่ห่วยก็เคยบอกแล้วว่าเจ้าว่าทำ
เออ
ถุงปุ๋ยเนี่ยกระสอบปั้นหมดใช่ไหม
โอ้ โอ้สิบ่ได้ปลุกเราใส่พร้อมหัวเนาะปู่เนาะบาดเนาะแสดงว่าสิเข้าพรรษานี่สิแม่นสุดๆเลยเด้อปู่เนาะ
ว่าซื้อเอาเอ็มนี่เอฟซีเลย
<laughs>
ได้เลยแต่ดอกแต่ว่าตอนมาจากตอนนี้ได้บอก28ครับ30
อ่า
ยังกินได้นะ
อืม
แต่ว่าตอนเขามาแค่นั้นก็เป็นเลขโทรศัพท์กับบอกอยู่แต่ที่แรกเนาะแม่นบ่เนาะ
มีอยู่ปู่มีอยู่มีอยู่
เลขโทรศัพท์
นี่แล้ว
โทรศัพท์ยากันหรอก
ครับ
ตัวบักใหญ่นึงพุ่นน่ะ
อ่า
มันเกี่ยวโทรศัพท์นี่ล่ะเลขโทรศัพท์นี่ล่ะตลอดเอาท้ายมันเนี่ยล่ะบ่เอาต้องตามันดอกตลอด
โอ้ แต่พ่อ
ได้สามตัวพุ่นละปูน่ะ
แต่พ่อปูเป็นย่างหามื้อน่ะเนาะไปทำคลิปปูย่างหาโอ้ยเบอร์อีกเบอร์หนึงอยู่ไสเบอร์หนึงอยู่ไสอยู่หั่นติ
นั่นๆๆมันมีสองเบอร์
เออ คันหนึงอยู่หั่น
มันมีสองเบอร์
อืม โอ้
วันนี้กูก็ได้ว่าเอาเบอร์นี้คนหูจักคือดอกว่าเอาลงทั้งช่องตลอด
ครับผม
เอาเบอร์ไม่นี่นะกระดอกเบอร์ไม่นี่หรอกเอาเบอร์ไม่นี่หรอก
เออ
0 0 3 5 0 5 3เลยหรอก
<laughs> โอ้
ออกอีหลีเนาะ
แสดงว่าเริ่มมาแล้วปูเริ่มมาแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว
เออ นี่
งวดเลยครับงวดก่อนนี้
สามตัวแตก
เออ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 สามงวดซ้อนแล้วว่าสั่นพี่น้องอืม
แม่นสามงวดแล้วงวดแต่ งวดแรกกันมา30มันก็มา30เต็มๆแม่นหมดล่างน่ะ
โอ้ครับผมแมนแมน
งั้นเราก็งวดเมื่อกี้นี่อีกนี่งวดเมื่อกี้นี่แล้วยังล่ะ
อ่า950เด้905
ว่าต้องหาศูนย์กับยี่พอ
อ่า
ที่ผ่านนี้กันแต่เขามันก็มีแต่โอกาสศูนย์นะสำหรับคนมัน
แมน
โลกนี้
แมนปู
ไว้กันมันหันหัวก็เต็มๆเพื่อนแล้วมันก็ได้
ทั้ง ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ศูนย์มาเนาะ
อืม
905
อืม
905ก็มาหันเป็น605มันก็เว้ย
เออ เพราะว่า
เราหันละ
เพราะว่าอีกตัวหนึงปูก็ไอ้561อยู่
ไอ้เม็ดเดียวก็จะหางโทรศัพท์นี่แม่ให้เม็ดเดียวสิแม่
อืม
เม็ดเดียวนี่เพราะว่า นั่นเลขที่มันจะต้องเข้าใจบ้างว่าคือผู้ให้ลักษณะมันจะเลขเม็ดเดียวแต่ว่าเอ้าพี่เอา มันเป็นเลขเม็ดเดียวเนี่ยหางโทรศัพท์มันกับแก035 530แม่นว่าล่ะ
ครับผม
สามตัวเลยเหรอปูเนี่ย
<laughs>
มันเลขเม็ดเดียวเลขได้โทรศัพท์มันเลขเม็ดเดียวนี่
เออแม่นปู่เพิ่นบอกว่าคันให้ตัวอื่นมันก็สิโทรบ่ถึกเด้
เนี่ย
แม่นบ่
ไอ้เบอร์เอาไว้
โทรบ่ติดปู่เด้ <laughs> อืม
ยังว่าน้ำไหลแยงเขายังไงเนาะใครตัวมันบ่เข้าเลยแต่อันนั้น905เนาะ
ครับ
ที่พอมันอยากเขาจะได้มากลุ่มนก แม่นว่าว่ากลุ่มนกเนี่ยแค่ว่ากลุ่มนกมันไปเอา16ปานนี้แม่นว่าล่ะ
เอาปู่ก็ให้เด้516 561เนี่ยเด้
แม่นมันก็เข้าอยู่
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆนั่น05นี่เต็มๆหาเขาเลย
ครับผม
คือวันนี้ล่ะ30เนี่ยเต็มๆเลยมันเลยให้งวดสุดท้ายนี่
อืม
อันที่โค้งสุดท้ายนี่นะ
อืม โอ้เดี๋ยวจะได้เข้าไปหาปู่อยู่
ยินบ่
ครับ
ขันมาสองเก้านี่ที่ทั้งบนทั้งล่างเลยมันเลย
โอ้
นี่เป็น26 28 29 30ว่าซั่นว่า
<laughs>
อันนี้มา
เออ
26หรือ62นี่ที่
อ่า
เต็มทั้งบนทั้งล่างเลยนะ
โอ้
เออ
ย้ายแล้วติปู่
เขาก็เบิ่งไปได้นี่เขียนไว้เต็มยิ่งครึ่งอยู่นี่
อื ม
29 30มันก็เอา 30แล้วก็มา29นี่ก็มันหันหัวกัน
อืม อ่า
26 62เต็มๆด้วยกันยังวะ
โอ้ เอ้าเหลือตัวใดปู่ที่มันบ่ทันออกอยู่บาดนี่
กะ ต้องนิมิตมาแล้ว
โอ
ฝันเห็นแล้ว
้ ต้องนิมิตก่อน
แม่นแล้วท่านแม่นมันพาหรือมันพาผลแม่นมือแรกกัน ได้กี่รุ่นแล้ว
โอ้
อ้วน
โอ้
โอ้สามตัวแตกพี่น้อง
เอาเราจังรอได้พี่น้องเด้อจังรอนำกันบ่ว่าปู่
FC สามตัวแตกปู่วัดป่าอุดรแตกอีกแล้ว
เออ หรือ
035
28 29ที่มันบ่ทันออกนี่มันสิมาบ่ปู่
อืม
ฮะ
28 29ที่ปู่ฝันได้เป็นโตสิมาอีกบ่นี่ฮะที่บ่ทันออกนี่
ต้องรอกันนะต้องรอกันเพราะว่าต้องรอนิมิตฝันนะ
โอ้ครับผม
เพราะว่าตุ้มเก่านี่ตามเด็กเก่ายังบ่ออกเลย
โอ้ที่ตาม ที่ โอ้แสดงว่าเลขนิมิตฝันปู่นี่คือแม่นยำแล้วอย่างนี้สามตัวเลย
กำลังกลับมาแล้วเหรอ
โอ้แสดงว่าเขาวัดษานี่เต็มวัดตึมเลยตัวนี้ <laughs>
เพราะนี่ของจวนแล้วรถอ่ะ
โอ้ เอาพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวผมจะไปหาดอกปู่
เอาใจนี่เนาะ
ครับผมครับผม
ปูจ้าสาธุค่ะปู
หมดจะเรื่องเนาะ
อ้าวพี่น้องเนาะก็
เขาเต็มๆพี่น้อง
เข้าเต็มๆครับผมเนาะ
สำหรับปู่วัดป่าอุดรนะคะ
พี่น้องเอ้ย
035530
เข้าสามตัวนี่แตกอีกแล้วพี่น้อง เนาะนี่แหละบ่แน่บ่นอนพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ปู่ก็ให้ยากแต่นำเบอร์โทรศัพท์เนาะไอ้แม่นว่าเอาเบอร์นี้ก็สิบ่ได้ว่าปู่บ่มันมีอีกเบอร์หนึงปู่ว่า
ค่ะ
ก็คือสมผู้ที่ว่าเพิ่นฝันเกี่ยว
นี่ละ 530นี่ละ035นี่ละ
เอารอติดตามรับชมรับฟังได้อพี่น้องเด้อแนวทางปู่วัดป่าอุดร
จ้า
ปู่นิมิตฝันจังใดเดี๋ยวทางช่องสิไปตามให้เนาะอย่าพลาดเด็ดขาดครับผมก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจครับทางช่องมหาเฮงพาม่วนเนาะพี่น้องเนาะเอาอย่าลืมปู่วัดป่าอุดรครับผม แตก3ตัวนี่
จ้า
2งวดติด
2 งวดติดแล้วเดี๋ยวเราติดตามนะคะ
แต่ว่า ทั้งบนทั้งล่าง2ตัวนี่เป็น3งวดแล้วเนาะเอางวดนี้สิเข้าพรรษาปู่ว่าแห้งสิแม่นคักเนาะเอาโศกๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อใครที่รอกดรอไว้กดติดตามไว้เนาะปู่วัดป่าอุดรเนาะสิบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆตัวเลขดังๆจากทางช่องหาฝากกันเนาะขอให้มีโชคมีหมานำกันเนาะอย่าลืมกดติดตามครับผมปู่วัดป่าอุดรสวัสดีครับ